ช่วงนี้เป็นการ ถอดล้ออะไหล่คือล้อสแปร์ที่อยู่ใต้ ท้องรถ ด้านหลัง เพื่อนำออกมาเปลี่ยน ยางล้อที่แตก แล้วก็เราก็บดมา ในที่ปลอดภัยเพื่อทำการเปลี่ยน ยางล้อสแปร์ โดยจะใช้ อุปกรณ์ที่ติดรถ นั่นคือประแจ มาขัน การขันนี่ก็จะใช้เท้ากระทืบ เพราะว่าแข็งมาก จากนั้นก็ถอด ยางอะไหล่ ท้ายรถ ด้านใต้ท้องรถ จะเห็นยางอะไหล่ นี่คือช่องที่หมุน ตรงนี้คือช่อง สำหรับ ขัน ยางสแปร์ออกมา โดยการหมุนไปเรื่อยๆ จน ได้ ยางอะไหล่ ยางที่แตกและบดมา แม่แรง นี่คือแม่แรง ที่เราสอดเข้าไปใต้เพลาแล้วก็ขันเพื่อยกให้ล้อ ยกขึ้น เพื่อถอดยางที่แตกออก มาจากนั้นก็เราจะเปลี่ยนยางอะไหล่ นี่คือยางอะไหล่ น็อต ล้อ กระทะ เป็น น็อตที่เราถอดออกมาแล้วอย่างหลวมๆ เพื่อประคองตัวล้อไม่ให้หลุดออกมาก่อน แล้วก็ดึงยางล้อ ที่แตกออกแล้วก็เปลี่ยนยาง อะไหล่ หรือยางล้อสแปร์ ช่วงนี้เป็นการเปรียบเทียบความสูง ว่าจะใส่ล้อได้ไหม ถ้าไม่ได้เราต้อง หันแม่แรงขึ้นไปอีก เป็นการเปลี่ยนยางล้ออะไหล่สแปร์รถยนต์ คนเดียว เพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนตี 3 ตี 4 ผู้คนไม่ค่อยมี มีแต่รถ10 ล้อวิ่ง และผู้คน อันน้อยนิดที่มายังร้านเซเว่น นี่คือการใช้ ประแจหมุน น็อตออกทีละตัวทีละตัว ช่วงนี้จะเป็นการใช้ฝ่าเท้าในการ กระทบ หรือว่า กระทืบล้อให้หลุดออกมา เพราะว่ายังติดอยู่ข้างใน และเมื่อทำการเปลี่ยนยางล้ออะไร เรียบร้อยแล้วก็ เอาน็อต ขันเข้าไปดังเดิม โดยเก็บยางอะไหล่ไว้ ไปที่ร้าน เปลี่ยน ยางเส้นใหม่ ต่อไปนะครับ น็อตตัวนี้ต้องขันให้แน่น โดยการไล่ขันทีละตัวทีละตัว ยางที่เราถอดออกมา จากนั้นเราก็ถอดแม่แรง โดยการปลด แล้วก็เก็บ แม่แรงแบบนี้ใช้ยากไม่เหมือนแม่แรงสมัยก่อน จะใช้ง่าย แม่แรงของรถอีซูซุ หมุนครับหมุน หมุนนานนะครับ กว่าจะ ยุบเข้าไป เพื่อทำการเก็บ และเมื่อเก็บเสร็จ ใส่ล้อสแปร์เสร็จ ก็ เดินทางนะครับเดินทางต่อนะครับ เพื่อไปจุดหมายปลายทาง รูไม่ใช่รูงูนะครับ รูที่จะอุด EGR โอ้เสียงเครื่องยนต์ น่าคิด